สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดจุผู้จุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเงิน Channel น้องเงินก็ไม่ได้ลงคลิปไป 2 วันนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องเงินก็มีเทคนิคในการทำคลิปมาฝาก จดมาอย่างละเอียดเลยนะคะ อยู่ที่บ้านอยากเป็นยูทูปเบอร์ อยากทำคลิปแต่ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี อยู่บ้านทำคลิปอะไรดี เริ่มต้นเลยในการรีวิวนะคะ รีวิวอะไรก็ได้ อย่างเช่น รีวิวอุปกรณ์ อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน หรือรีวิวอุปกรณ์ล้างห้องน้ำก็ได้เนาะ หรือว่ารีวิวเครื่องสำอางที่เราซื้อมาแล้วเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าแบบใช้แล้วมันดี อันนี้ก็เอามารีวิวได้เนาะ แล้วก็รีวิวห้องแต่งห้องนะคะ อันนี้ก็เอามารีวิวได้ ก็ทำเป็นคลิปรีวิวนะคะ อย่างเช่นเราทำกับข้าวได้ เราก็รีวิววิธีแบบรีวิวทำกับข้าวเนาะ แบบทำไข่เจียว ทำยังไงให้ใกล้ตัว แล้วก็ของเราใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ว่าเราใช้ตัวไหนมันดี เราก็เอามารีวิว เอามาบอกต่อเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคที่การทำที่บ้านได้เนาะ แล้วก็ทำได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆ เราใช้อันไหนมันดีเราก็เอามารีวิวเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราซื้อ ยกตัวอย่างเนาะ ซื้อแป้งยี่ห้อนี้มาแล้วเราใช้ เราก็รู้สึกว่ามันดีไปนะคะ เราก็เอามารีวิวได้เนาะ อันนี้ก็ทำคลิปที่บ้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็รีวิวของใช้ชีวิตประจำวัน หรือรีวิวของใช้ในบ้าน รีวิวอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดบ้าน อุปกรณ์ล้างห้องน้ำ หรืออะไรก็ได้เนาะ อันนี้ก็สามารถทำคลิปรีวิวได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเลื่อนมาเจอแล้วก็ถ้าดูแล้วดีๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องเงินจะมาอัปเดตลงให้นะคะ ก็สิขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าอยากทำคลิปอะไรก็เม้นต์กันเข้ามาได้ เดี๋ยวน้องเงินจะมาตอบคอมเมนต์ แล้วน้องเงินจะออกมาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องเงินขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย